เป็นกระบวนการของ production แบบ production นี่คือในเรื่องของขั้นตอนการผลิต ซึ่งขั้นตอนการผลิตของเรานะคะ มันจะเริ่มกันตั้งแต่เรื่องของการถ่ายทำเรื่องของกล้องแสง เสียง แล้วก็สถานที่เสื้อผ้าหน้าผม จะเห็นนะคะว่าการถ่ายทำของครูคีโอนี่กล้องเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ได้ทั้งกล้องแล้วก็มือถือด้วย ถ้าเป็นกล้องเนี่ยแน่นอนว่ามันจะมีกล้องหลายรุ่นเราก็ต้องไปเลือกดูนะว่ากล้องรุ่นไหนที่เราถนัดส่วนแสงเนี่ยแสงที่ดีที่สุดที่เราใช้เนี่ยคือจะเป็นช่วงประมาณบ่ายสองห้าโมงเย็นนะคะ ก็คือเราใช้ช่วงแสงเวลานี้แหละเป็นเป็นการถ่ายทำเสียงแน่นอนว่าไมค์เราต้องเช็คให้ดีว่าไม่ว่าจะเป็นไมค์ที่เป็นไมค์แบรนด์ต่างๆ เราต้องเช็คให้ดีว่าเสียงนี่คือมันชัดติดไหมอาจจะเป็นการ test ก่อนก่อนหน้านั้น แล้วก็ถัดมาก็คือสถานที่เออสถานที่นี้เนี่ยเออ KeeOh Production เนี่ยเป็นที่กล่าวขานมากๆเลยว่าทำไมสถานที่มันดูพรีเมียมมากนั่นเป็นเพราะว่าเรามีการเลือกสถานที่ในการถ่ายทำให้ลูกค้านะคะว่าสถานที่เนี่ยคือจะต้องเป็นที่พรีเมียมให้มันสอดคล้องกับเรื่องของเทนที่เขาถ่ายทำเรื่องของคือเรื่องของบุคลิกภาพเสื้อผ้าหน้าผมมันเกี่ยวข้องกันหมดนะคะ อืม โอเคถัดมานะคะนี่คือเป็นกระบวนการที่สองคือ production เรียบร้อยแล้ว กระบวนการถัดมาคือ post production คือขั้นตอนก่อนที่จะโพสต์มันจะเป็นเรื่องของการตัดต่อนี่ค่ะคือนี่คือวันนี้ที่เรามาเรียนกัน นั่นเป็นเพราะว่าเราอยากรู้วิธีการตัดต่อคลิปความรู้ให้ดูพรีเมียมนะคะ ก็คือคุณโอจะสอนเจาะลึกลงไปเลย นั่นคือกระบวนการว่าเราการตัดต่อคลิปเราทำยังไง และเราทำกราฟิกยังไง เดี๋ยวเราจะเรียนลึกลงไปนะ นี่คือภาพรวมทั้งหมดก่อน ขั้นตอนก่อนโพสต์เนี่ยแน่นอนว่ามันจะมีเรื่องของการตกแต่งภาพปกคลิปนะนะคะ ก็คือว่าเราจะเห็นนะคะว่าขนาดภาพในอัตราส่วนคือภาพปกแนวตั้งนะคะ ที่ KeeOh Production ใช้เราจะใช้ในส่วนเอ่อเนี่ยส่วน สี่ต่อ ห้า เราทำปกคลิปจะเห็นว่าครูคีโอเนี่ยมีปกคลิปลงก็คือนี่คืออัตราส่วน สี่ต่อ ห้า นะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของคำคม ช่องทางการติดต่อ อันนี้คือเป็นภาพตัวอย่างให้เห็นนะถัดมาคือถ้าเป็นภาพจัตุรัสคือจะเป็นใน หนึ่งต่อ หนึ่ง ตรงนี้เราจะใช้ในเรื่องของการทำโปสเตอร์ ช่องทางการชำระเงินหรือว่าปกคอร์สนี่นะคะเป็นในส่วนนี้ ซึ่งวันนี้แน่นอนว่าเราจะมาเรียนรู้การทำตรงนี้ด้วย ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่กระบวนการตัดต่อ เราจะให้ดูผลงานของ KeeOh Production ก่อนว่าเราทำงานให้ลูกค้าลูกศิษย์แล้วมันมีผลยังไงบ้างครูเชอรี่นะคะเป็นทั้งลูกค้าแล้วก็ลูกศิษย์ของครูคีโอด้วยเลยก็คือว่า คลิปตัวนี้เป็นคลิปที่เราเพิ่งทำออกไปเราเห็นว่ายอดคนดู สามจุดสี่ แสนนี่ยอดวิวเลยนะเนี่ยเพิ่งโพสต์ออกไปจะเห็นว่าเนี่ย มีการกดไลค์กด love เจ็ดพันห้าร้อย ถือว่าเยอะมากๆนะคะแล้วก็มีการกดแชร์สี่ร้อยกว่า ยอดวิวเนี่ยแน่นอนว่า สามแสนกว่าเลยนี่คือขนาดตัวของครูเชอรี่เป็นแบบเพิ่งเริ่มทำเลยนะคือแบบว่ายังไม่เคยทำออนไลน์มาก่อนแล้วก็คือมาส่งให้เอ่อ พี โอ Production ถ่ายและตัดต่อคลิปความรู้อยู่พรีเมียมคือยอดไปถึงแล้วก็คือไวรัลมากๆเลยคนถัดมาแน่นอนว่าเออก็จะเป็นเอมิลี่นะคะครูเอมิลี่ คนนี้เนี่ยคือ จากที่ก่อนหน้านี้นี่คือลงใน TikTok นะยอดของเขาสี่แสนกว่าจากที่ตอนแรกเอมิลี่ทำก่อนหน้านี้นะเออเป็นคนติดตามอยู่ที่หลักพัน ถัดมานี่คือยอดคนติดตามเป็นหลักหมื่นเรียบร้อยแล้วถือว่านี่คือเป็นผลงานของ KeeOh Production แล้วก็มีของครูฉัตรนะคะที่แบบเออเราทำคลิปพรีเมียมให้ อ่ะเนี่ยก็คือและนี่ก็คือเป็นครูฮันนี่คือเป็น mentor ของครูคีโอเองที่ครูคีโอไปถ่ายแล้วก็ตัดต่อคลิปความรู้ให้นะคะก็คือแน่นอนว่ายอดของคนดูเนี่ยเยอะมากคนกดไลค์กดแชร์เนี่ยเกือบ สามพัน คนแชร์เกือบพันแล้วก็ยอดวิวคือเกือบแสนนะคะโอเคค่ะในกระบวนการถัดไปโอ้อันนี้คือไม่ได้แล้ว <laughs> เราเราให้ไม่ได้แล้วโอเคค่ะครูคิดว่าจะต้องสอนลึกแล้วนะคะก็คือไม่สามารถแชร์ได้ทางหน้าเพจนะแต่ที่สนใจอยากจะเรียนสนใจ inbox เข้ามาได้ทุกได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียหรือว่ามาที่ ไลน์ แอดนะคะ S I K R U K E O H นะคะทักเข้าไปถามทีมงานได้เลยสอบถามราคาโปรโมชั่นต่างๆได้เลยนะคะคือเรามีคอร์สไว้เยอะแยะมากมายเพื่อ support คุณได้เต็มที่นะเดี๋ยวโอเคหน้าเพจไปแล้วนะเอาแค่นี้ก่อนละกันค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันเดี๋ยวครูคิดว่าต้องไปสอนต่อแล้วบ๊ายบาย